ดาวเทียม นั่นคือ DVB-S ปัจจุบันที่ท่านดูทั้งหลายเลยนะครับ ที่ผ่านไทยคม 5 อยู่เนี่ยเป็น DVB-S ทั้งสิ้น เพราะนั้นท่านคุ้นเคยกับ DVB-S อยู่แล้วนะครับ ที่ท่านดูผ่านไทยคมไม่ว่าจะเป็น True Vision หรือจะเป็นจาน C band จานใหญ่สีดำจานแดงจานเหลืองจานอะไรทั้งหลายนะครับ อันนี้คือ DVB-S ทั้งสิ้น ปัจจุบัน DVB-S เปลี่ยนเป็น DVB-S2 แล้วความสามารถสูงขึ้นเยอะครับ ถ้าท่านดูโทรทัศน์ผ่านเคเบิลนะครับ เคเบิลท้องถิ่น นั่นคือ DVB-C Digital Video Broadcasting ผ่านสาย Coaxial แต่ที่เราจะคุยกันวันนี้คือ Digital TV ผ่าน Terrestrial Network ก็คือผ่าน Broadcasting Free TV เนี่ยนะครับ เราก็จะมี DVB-T ในอดีตและมี DVB-T2 ในปัจจุบันนะครับ ในอดีตนั้นเรามาดูกัน DVB นั้นมีความสามารถยังไงบ้าง DVB-S ที่ท่านดูไทยคมอยู่นั้น มี bit rate ต่อ 1 transponder ราวๆ 38 เมกนะครับ 38 เมกเอามาทำอะไรได้บ้างท่านก็คงคำนวณได้จากเมื่อกี้ที่ผมกล่าวไปจำนวน bit rate ของ HD bit rate ของ 3D เท่าไหร่บ้างนะครับ คราวนี้ DVB-C bit rate ราวๆ 38 เมกต่อ 1 ช่องนะครับ แล้วก็ DVB-T ในอดีตนั้นนะครับ bit rate ราวๆนะครับ ถ้าเกิดใช้เครื่องรับที่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ ไม่ว่าในรถหรือเครื่องรับที่เป็น portable เนี่ยนะครับ ก็อยู่ราวๆ 15 เมกแต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องรับที่ติดเสาอากาศอยู่บนอาคารนะครับ เสาก้างปลานั่นแหละครับ ก็อยู่ราวๆ 22 เมกนี่คือ DVB-T ในอดีตนะครับ ปัจจุบันนั้นเนื่องจากว่า 22 เมกนั้นเอามาส่ง 3D เอามาส่ง HD แป๊บเดียวก็หมดครับ ดังนั้นก็เลยทำให้เกิดเป็น motivation ในการพัฒนาไปสู่ DVB เวอร์ชัน2 ขึ้นมา DVB เวอร์ชัน2 ปัจจุบันเรามีทั้ง DVB S2 T2 และก็ C2 นะครับ โดยที่สิ่งที่เกิดมาตอนแรกเลยก็คือราวๆปี 2004 นั้นคือ DVB S2 นั้นสำหรับดาวเทียมเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วน DVB T2 ที่จะเกิดในประเทศไทยนั้น คือปี 2008 นะครับ ได้เริ่มแล้ว โดยประเทศแรก ๆ ที่เริ่มมี DVB-T2 ก็คือยุโรปนะครับแถบไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักรอังกฤษอะไรทั้งหลายก็มี DVB-T2 ใช้กันแล้วนะครับ มาดู DVB-T2 กันครับว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ ไม่ใช่เรื่องใหม่อย่างที่ผมบอกแล้ว DVB-T2 นั้นมาตรฐานเกิดมาตั้งแต่ปี 2008 ในโลกนี้มี 34 ประเทศที่ยอมรับว่าจะใช้ DVB-T2 แล้วนะครับ รวมทั้งประเทศไทยด้วยครับ ส่วนที่ใช้งานแล้ว DVB-T 2 นั้นมีถึง 16 ประเทศ นี่คือสถิติเมื่อปี 2012 ครับ ท่านก็จะเห็นว่าในแถบแอฟริกาอย่างเคนยา นามิเบียอะไรทั้งหลาย ก็เริ่มต้นจากดิจิตอลทีวีจาก DVB-T 2 เลยครับ รวมทั้งไทออลนี้ก็มีหลายประเทศครับ รวมแล้ว 57 ประเทศที่จะมี DVB-T 2 ใช้นะครับ ตามที่ให้เห็นนะครับ DVB-T 2 นั้นมีอะไรที่พัฒนาขึ้นมาบ้างนะครับ อยากให้ท่านดู นี่ครับ เรามี scenario อยู่ 4 อัน นี่คือเสาที่ติดบนอาคารนะครับ นี่คือเราดูทีวีผ่าน DVB-T ผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือดู DVB-T ผ่านเครื่องรับในรถ นะครับ เรามีเสาส่งสัญญาณกระจายสัญญาณ broadcasting อยู่ 2 เสา 1 2 เสานะครับ ท่านจะเห็นว่า เอาอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น เครื่องรับโทรทัศน์ในรถเนี่ย ท่านจะเห็นว่าสัญญาณเนี่ยที่วิ่งมายังรถนั้น เต็มไปหมดเลยครับ มาจากเสาที่ 1 ด้วย มาจากเสาที่ 2 ด้วย สะท้อนอาคารมาบ้าง สะท้อนต้นไม้ มายัง รถเนี่ยนะครับ ท่านต้องการจะดูแค่สัญญาณเดียวดีไหมครับ เพราะถ้าเกิดสัญญาณที่มันสะท้อนเข้ามาเครื่องรับท่าน มันจะทำให้เกิด ghost เห็นภาพเคลื่อนไหวต่อเนื่องกันยาวเต็มไปหมดนะครับ ยิ่งถ้าดูกีฬาที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเนี่ยเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเนี่ยไม่ต้องดูกันครับ เพราะว่ามี ghost วิ่งตามเต็มไปหมด ก็เป็นเพราะเหตุเนี่ยครับสัญญาณมันมาจากหลายทิศทางเข้ามายังเครื่องรับของท่าน DVB-T เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ นะครับ ใน DVB-T 2 นั้นเพื่อแก้ไขปัญหาไอ้เนี่ยอย่างเดียวนั้นมีหลากหลาย วิธีเลยครับที่ถูกพัฒนาขึ้นมาและนำมาใช้บน DVB-T ไม่ว่าจะเป็นการ coding แบบพิเศษนะครับ การ เอา constellation ของ สัญญาณแบบ QAM ให้มันหมุนไปด้วยองศาที่เหมาะสมนะครับ เราเรียกว่า rotate constellation รวมทั้งการเอา ทำ single frequency network ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ โดยวิธีการ MISO เนี่ยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้น ยังเพิ่มจำนวน subcarrier นะครับ มีการทำ bit time cell interleaving เพิ่ม QAM ถึง 256 ระดับ นะครับ เหล่านี้เป็นการพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ DVB-T 2 มี คุณสมบัติดีที่สุด แล้วก็สู้กับปัญหาเมื่อกี้ได้อย่างดีที่สุดนะครับ นี่ครับ นี่คือ block diagram ของแค่เครื่องส่ง DVB-T 2 นะครับ ท่านจะเห็นว่ามีตัววงจรทั้งหลายเต็มไปหมดเลยนะครับ กว่าสัญญาณที่จะออกมากระจายในอากาศ เพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาครับสำหรับ DVB-T 2 การในการสร้างสัญญาณมันต้องผ่านวงจรทั้งหลายเนี่ยเต็มไปหมด วันนี้ผมก็จะเล่าให้ฟัง 3 วงจรหลักๆ คือ 1 คือสิ่งที่เรียกว่า multiple PLP แล้วก็ rotate constellation นะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือสัญญาณที่เรียกว่า COFDM นะครับ3ตัวนี้เป็นตัวหลักที่ทำให้ DVB-T 2 เนี่ยมีคุณสมบัติอย่างดีมาก DVB-T นั้นนะครับใช้สัญญาณ QAM ถึงระดับแค่ 64 QAM เท่านั้น นี่คือ DVB-T แต่พอเป็น T2 ครับ เพิ่ม QAM ขึ้นมาถึง 256 ระดับ เพื่อให้ส่ง bit rate ได้สูงมากๆ นอกจากนั้นครับ DVB-T นั้นถ้าเป็น 16 QAM นั้น Constellation เป็นอย่างเงี้ยท่านคงคุ้นเคยกับ ถ้าท่านเป็นวิศวกรคงคุ้นเคยกับ QAM ที่เนี่ยครับ Constellation มันก็เป็นอย่างเงี้ย แต่ใน DVB-T 2 ครับ เราหมุน Constellation ไป อย่างเช่น 16 QAM ครับ เราจะหมุน Constellation ไป นิดหนึ่ง มุมนี้คำนวณตามทฤษฎีก็คือตามนี้ครับ 4 QAM หมุน 29 องศา 16 QAM หมุน 16.8 องศา อะไรเหล่านี้ครับ หมุนไปทำไมครับ ก็เพราะว่า เวลาเราหมุนลงไปหมุน QAM ไปปุ๊บเนี่ยนะครับ เวลาเราลาก projection ของจุดแต่ละจุดลงบนแกนเนี่ย ท่านจะเห็นว่า เวลาจุดทุกจุดเมื่อลาก projection ลงบนแกน I กับแกน Q นี่คือแกน I ใช่ไหมครับ นี่คือแกน Q ถ้าท่านคุ้นเคย QAM นะครับ ถ้าท่านยังไม่คุ้นเคยก็ฟังไปนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ projection ของ I กับ Q เนี่ย มันจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลังจากที่ DVB-T2 ทำ bit cell แล้วก็ time interleaving เนี่ย ถ้าเกิด ข้อมูลของ Q หรือข้อมูลของ I นั้นหายไปในอากาศ เราสามารถคำนวณกลับมาได้โดยข้อมูลของแค่ I หรือ Q เดียว นะครับ แปลว่าถ้าเกิดไอ้ตัวนี้ข้อมูลของ Q หายไปหมดนั้น แต่เราได้รับข้อมูลของ I มาครบถ้วน เราสามารถคำนวณ Q ออกมาได้ ให้เป็นสัญญาณเดิมได้ นั่นคือความพิเศษของมันเมื่อเวลาเราหมุน constellation ไปนะครับ การทำหมุน constellation นั้นทำให้เราเนี่ยครับ แกนนี้คือแกน ที่เรียกว่า carrier to noise ratio ระดับความแรงของสัญญาณทีวีดิจิตอลเมื่อเทียบกับ noise กับนี่คือ bit error rate อันนี้คือไม่มี constellation ที่หมุนนะครับ อันนี้คือมี constellation ที่หมุน ท่านจะเห็นว่าถ้าเกิดทำหมุน constellation ไปนั้น เราประหยัดกำลังส่งได้ถึง 7.6 เดซิเบล เยอะมากมายมหาศาลเพราะ 3 เดซิเบล 2 เท่าใช่ไหมครับ นี่ 7.6 เดซิเบล ท่านประหยัดกำลังส่งประหยัดอะไรมากมายหลายอย่าง ด้วยการหมุน constellation ไปด้วยมุมที่เหมาะสมเท่านั้นเองนะครับ สัญญาณที่ใช้ส่งใน DVB-T คือสัญญาณ modulate แบบ OFDM มี C ข้างหน้าคือไอ OFDM นี้มี forward error correction code อยู่ด้วย 2 ชั้นนะครับ OFDM ท่านก็ที่ทำ wireless มาก็คงคุ้นเคยแล้วนะครับ ก็คือการแบ่ง bandwidth เนี่ยประเทศเราคือ 8 เมกออกเป็น subcarrier ย่อยๆ แต่ละ subcarrier เนี่ยครับ แต่ละ subcarrier ก็ขนข้อมูลที่ต่างกันออกไป ช่วยกันขนข้อมูลไปในอากาศ บาง subcarrier ล้ม บาง subcarrier โดน fading บาง subcarrier กระทบ อาคารอะไรทั้งหลายหายไป อีกหลายๆ subcarrier ยังช่วยส่งขนข้อมูลไปได้ ใน DVB-T 2 นั้นมีความพิเศษอยู่ครับ คือแต่ละ subcarrier ไม่จำเป็นต้องส่งข้อมูลแบบเดียวกัน subcarrier นี้อาจจะส่ง 256 QAM อีก subcarrier ส่ง 16 QAM ก็ได้นะครับ นี่คือความ ยืดหยุ่นของ DVB-T 2 นี่คือร่างมาตรฐานกสทช ครับสำหรับ DVB-T 2 ในประเทศไทยเรานะครับ นี่คือขนาดของ subcarrier ใน OFDM ครับ ก็กำหนดไว้ตามมาตรฐานของ DVB-T2 ครับ โดยมากสุดคือระดับ 32,000 subcarrier ในช่อง 8 เมกะเฮิรตซ์ นะครับ การ modulate สัญญาณก็เป็นไปตาม DVB-T 2 ครับ คือมากสุด 256 QAM น้อยสุด QQPSK อัตราการเข้ารหัส FEC ก็เป็นไปตามมาตรฐานของ DVB-T2 ที่กำหนดไว้นะครับ เรามาดูอัตราข้อมูลของ DVB-T2 นะครับ อันนี้อาจจะเข้าใจง่ายเมื่อเทียบกับ ระบบอื่นๆนะครับ อันนี้คือ Channel Limit นะครับ กราฟนี้แสดง Carrier to Noise Ratio เมื่อเทียบกับอัตรา rate อัตรา bit rate ที่สามารถส่งได้ นี่คือ Channel Limit คือ limit ที่สุดแล้ว เราไม่สามารถทำ bit rate อะไรได้สูงกว่า Channel Limit เพราะมันจะผิดกับทฤษฎีที่ Shannon กำหนดไว้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านทำ system ไหนให้ได้ใกล้เคียงกับเส้นที่เป็น Channel Limit ที่สุด ท่านเก่งมากที่สุดครับ อันนี้คือ DVB-T2 นะครับ ถ้าเอา Carrier to Noise Ratio ที่ 20 เดซิเบลนั้นเป็นค่าทั่วไปสำหรับทีวีที่มีภาพคมชัดครับ จะได้ bit rate ราวๆ 40 กว่าเมกต่อวินาที นะครับ จาก DVB-T เดิมคือ 22 เมก กลายเป็น DVB-T2 นั้น bit rate เพิ่มขึ้นมาเกือบ 2 เท่าครับ 40 กว่าเมกได้ เมื่อเทียบกับอันอื่นครับ ISDBT ของค่ายทางญี่ปุ่น บราซิลเนี่ยก็ 20 กว่าเมกนะครับ เมื่อเทียบกับตัว DVB-T เดิม นะครับ ก็ 20 กว่าเมกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า นะครับ DVB-T 2 นั้นมี bit rate สูงมาก แล้วก็ใกล้เคียงกับ Channel Limit ที่สุดในปัจจุบัน นะครับ เมื่อมาดูการให้ bit rate ของ DVB-T2 ในลักษณะการให้บริการแบบต่างกันครับ 8 เมกบน เสาอากาศ บนอาคารนะครับ ติดบนเสาอากาศบนอาคารนั้น ใช้ทุกอย่างเต็มที่ครับจำนวน subcarrier OFDM 32,000 นะครับ modulate แบบ 256 QAM Carrier to noise ที่ 20 เดซิเบล bit rate ถึง 40 เมกนะครับ ก็ล้อกับกราฟเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเกิด อันนี้คือแบบใช้ความถี่เยอะแบบไม่จำกัดครับ แต่ถ้าเกิดใช้ Single Frequency Network นั้น bit rate ก็จะลดลงมาราวๆเหลือ 33 เมก แต่ถ้าเกิดเอาแบบที่ว่า ขอให้สัญญาณไปได้ไกลที่สุด พอรับได้ก่อนที่จะขาดจากการนั้นก็อยู่ราวๆ 16 เมก ก็ bitrate สูงพอสมควรเลยครับเอาละสไลด์นี้คือตัวสรุปให้ท่านดูว่าเมื่อเอา DVB-T2 มาส่ง สัญญาณชนิดต่างๆ นั้นจะได้ช่องสัญญาณกี่ช่องครับ ใน 8 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ถ้าเกิดเอามาส่ง SDTV Standard Def จะได้ถึง 20 ช่อง จากเดิมครับทีวีบ้านเรา 7 เมกอนาล็อกนะครับ ส่งได้ช่องเดียว แต่ตอนนี้ 8 เมกะเฮิรตซ์ที่จะจัดสรรคลื่นความถี่ให้นั้น ส่งได้ถึง 20 ช่อง นะครับ แต่ถ้าเกิดมาส่ง HDTV นั้นจะได้ราวๆ 4 ช่อง ต่อ 8 เมกะเฮิรตซ์ นะครับ ก็ตามที่ทางท่านกสทช ได้กล่าวไว้ แต่ถ้าเกิดในอนาคตครับ มาส่ง 3D HDTV เอาแบบ bitrate ต่ำๆนะครับ 2D บวก Def เนี่ย ก็จะได้ราวๆ 2 ช่อง ได้ราวๆ 2 ช่อง นี่คือวิธีการส่งสัญญาณแบบอนาล็อกเดิมของบ้านเรานะครับ สตูดิโอสร้างถ่ายละครมาผ่านเครื่องส่ง broadcasting ผ่านเสาของใครของมันช่องไหนของใครของมันไปนะครับ แยกจากกันโดยอิสระ แยกจากกันโดยอิสระ แต่ในขณะนี้ปัจจุบันเมื่อกลายเป็นดิจิตอลทีวีในอนาคตแล้วนะครับ เนื่องจากว่า 8 เมกะเฮิรตซ์นั้นมีจำนวนช่องเต็มไปหมดเลยครับ การใช้เสาร่วมกันจึงเกิดขึ้นได้ ดังนั้นสตูดิโอ 1 สตูดิโอ 2 นะครับ สร้างละครแยกจากกันนะครับ สร้างเกมโชว์แยกจากกันได้ แต่ มาผ่าน infrastructure ร่วมกัน คือโครงข่ายร่วมกันได้ อย่างที่ได้ท่าน วิทยากรทั้งสองได้กล่าวนะครับ นั้นตัว 2 ตัวนี้สามารถมา multiplex ร่วมกันบนโครงข่ายเดียวกันได้ สมมุติสตูดิโอ 1 ต้องการส่ง SDTV สตูดิโอ 2 ต้องการส่ง HDTV ก็สามารถมา multiplex รวมกันได้โดยใช้การ modulate ที่ต่างกัน subcarrier ที่ต่างกันไปนะครับ coding ที่ต่างกันไปได้ แล้วก็ไปส่งออกอากาศที่เสาเดียวกันได้ บนช่องความถี่ 8 เมกะเฮิรตซ์เดียวกัน นั่นคือสิ่งที่จะเกิดสำหรับทีวีดิจิตอลในอนาคต นั้นรูปแบบการให้บริการเมื่อเกิดดิจิตอลแล้วจะต่างกันไปครับ รูปนี้แสดงให้เห็นถึงว่าสมมุติโอเปอเรเตอร์รายหนึ่ง ได้ช่องความถี่ 8 เมกะเฮิรตซ์ไป 8 เมกะเฮิรตซ์จากที่บอก HDTV 4 ช่อง SD 20 ช่องใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ใน เจ้าของ ช่องความถี่นั้นอาจจะสร้างรายการทั้ง HD SD แล้วก็ LD นี่คือ Low Definition เพื่อให้ดูกับ Portable ในรถหรือในโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ส่ง Multiplex ขึ้นไปส่งบนเสาส่งของตัวเองนะครับ แต่ละสัญญาณเนี่ยเราเรียกว่า Physical Layer Byte หรือ PLT ก็จะมีแต่ละสัญญาณจะมี PLP ที่ต่างกันไป เพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการให้ดู HD ท่านก็รับช่อง HD Modulate ก็สัญญาณสูงหน่อยนะครับ ดูช่อง HD SD ก็ได้ ดูผ่านมือถือก็ได้นะครับ แม้กระทั่งฟังวิทยุดิจิตอลที่จะเกิดในอนาคตด้วยก็ได้ ผ่านแค่ Multiplex กัน โดยใช้ Physical Layer Byte ที่ต่างกันไป แน่นอนครับ สมมุติหลายโอเปอเรเตอร์หลายสถานีโทรทัศน์นะครับ แชร์กันใช้ช่อง 8 เมกะเฮิรตซ์เดียวกันก็เป็นไปได้ครับ นี่ครับสถานีโทรทัศน์ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ก็ส่งร่วมกันบน Infrastructure เดียวกันได้ HD 3D SD อะไรทั้งหลายแล้วแต่นะครับ นั่นคือสิ่งที่จะเกิดในอนาคต นอกจากนั้นครับ สัญญาณ OFDM ที่ผมเล่าให้ฟังนั้น มันมีวิธีการดีไซน์สัญญาณให้มีการรบกวนกันระหว่างสถานีใกล้ๆกันนั้น หลีกเลี่ยงได้ สามารถหลีกเลี่ยงได้ ถ้าเกิดบอกลงลึกในทางเทคนิคก็คือการดีไซน์ guard time ของ symbol ใน OFDM นั้นให้เหมาะสมนั้น สามารถทำให้สถานีโทรทัศน์ที่อยู่ติดๆกันนั้น ใช้ความถี่เดียวกันได้ ในปัจจุบันนั้นจังหวัดที่อยู่ติดกัน หรือสถานีโทรทัศน์ที่อยู่ติดกันจำเป็นจะต้องใช้ความถี่ต่างกันไป เนี่ยครับ โทรทัศน์ช่อง A ช่อง B ช่อง C ต้องใช้ความถี่ต่างกันครับ แล้วเสร็จแล้วโทรทัศน์ช่องเดียวกันนั่นเอง อย่างเช่นช่อง 7 อย่างเงี้ย แม้เสาส่งที่อยู่ติดๆกันใกล้ๆกันนั้น เป็นช่อง 7 ทั้งคู่ก็ต้องใช้ความถี่ต่างกันทำให้เราลำบากครับ เวลาเราย้ายจากจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งจะดูทีวีช่อง 7 นั้น ต้องปรับช่องใหม่ สแกนหาช่องใหม่ ไม่รู้ว่าความถี่ไหนเป็นความถี่ไหน นั้นในประเทศไทยเราจะใช้ความถี่เปลืองมากๆ เพราะจะต้อง location ความถี่ให้แต่ละช่องให้เหมาะสมโดยไม่กวนกัน แต่ว่าในดิจิตอลทีวีนั้นด้วยการใช้สัญญาณแบบ OFDM และดีไซน์ guard time ที่เหมาะสมทำให้ช่องเดียวกันนะครับ ใช้ความถี่เดียวกันได้ในเขตบริเวณพื้นที่หนึ่ง โดยเฉลี่ยแล้วก็ราวๆ200 ตาราง 200 รัศมีให้บริการคือ 200 กิโลเมตรเนี่ยใช้ความถี่เดียวกันได้ แม้จะมีหลายสถานีก็ตามนะฮะ อันนั้นก็คือ Single Frequency Network เพราะเกิดขึ้นได้เพราะทีวีแบบ DVB-T2 นะครับ อันนี้คือราคาของ DVB-T2 Set Top Box ครับ ก็มีในระดับนะครับ 20 กว่าดอลลาร์ ขึ้นไปถึงระดับ High End 100 กว่าดอลลาร์ นั้นราคาก็อยู่ราวๆไม่ถึงพันบาท จนกระทั่งถึงหลายพันบาทก็ได้ ก็มีหลายทางเลือก ก็ขึ้นกับ interface ของแพงอาจจะมี HDMI หลายๆ อันก็ได้นะครับ ก็มีหลายลักษณะให้เลือก แม้กระทั่ง DVB-T2 ประเทศที่มี DVB-T2 อยู่แล้วนั้น ไอตัวรับนั้นก็ integrate เข้ากับตัวทีวีเรียบร้อยแล้วก็มีครับ นี่คือโทรทัศน์ที่มี DVB-T2 รับอยู่แล้วในตัวเครื่องนะครับ แน่นอนครับทุกคนฟังมาทั้งถึงข้อสรุปตอนนี้แล้วก็คงทราบว่านะครับ ดิจิตอลทีวีเนี่ยที่เป็น DVB-T2 เนี่ยมันข้อดีอะไรบ้าง ผมก็จะย้ำอีกทีหนึ่งก็คือมันฟรีครับ แล้วก็ภาพคมชัด แล้วท่านก็จะได้รับชม HD TV 3D TV ในอนาคตได้ที่เป็นละครเป็นเกมโชว์เป็นอะไรก็ตามที่ท่านดูตอนนี้ด้วย ดาวเทียมที่เป็น SD เนี่ยก็จะได้ดู HD ได้นะครับและจำนวนช่องก็จะมากมายมหาศาลเท่ากับดาวเทียมแต่ว่าท่านดูได้โดยฟรี นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับผู้บริโภคสำหรับดิจิตอลทีวีก็คืออย่างแรกคือการประหยัดงาน ใช้งานช่องความถี่เพราะมันเป็น Single Frequency Network ได้ในพื้นที่อันหนึ่ง อีกหนึ่งอันหนึ่งก็คือการใช้ Infrastructure ร่วมกันได้ นะครับอย่างที่เราให้ฟัง และเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคอย่างเราก็คือ เมื่อมีจำนวนช่องมากขึ้นครับ เอาง่ายๆถ้าสตาร์ทระดับ 24 ช่องเนี่ย จำนวนโฆษณาต่อช่องซึ่งปัจจุบันมี 6 ช่องเนี่ยก็จะกระจายกันไปตามช่องต่างๆจริงไหมครับรายได้ของผู้ให้บริการนั้นน่ะแน่นอนครับอาจจะต้องลดลงแต่ว่าก็จะเป็นตัวผลักดันให้เกิดการแข่งขันอย่างเสรีแล้วก็ทำให้